แบตหมดเร็วจนน่าหงุดหงิดใช่ไหม Google กำลังจะจัดการขั้นเด็ดขาด ปัญหาแบตเตอรี่หมดไวเครื่องร้อนจี๋ยังคงเป็นฝันร้ายของผู้ใช้สมาร์ทโฟนหลายคน แต่ Google กำลังจะลงดาบ เตรียมตัวพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน Play Store ที่จะส่งผลกระทบต่อแอปพลิเคชันกินแบตทั้งหลาย Google กำลังเพิ่มแรงกดดันมหาศาลต่อนักพัฒนาแอปด้วยการประกาศมาตรการสุดเข้มงวด แต่เดี๋ยวก่อน มาตรการนี้จะส่งผลกระทบต่อแอปที่คุณชื่นชอบหรือไม่ ความเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้คือ Google จะลดการมองเห็นแอปพลิเคชันที่กินพลังงานแบตเตอรี่เกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้ใน Play Store นั่นเอง เป้าหมายหลักคือการยกระดับประสิทธิภาพการใช้งานแบตเตอรี่โดยรวมของระบบ Android ให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หัวใจสำคัญของนโยบายนี้คือระบบที่เรียกว่า EPWL Excessive Partial Wake Locks ซึ่งเป็นระบบที่คอยตรวจจับจำนวนครั้งที่แอปพลิเคชันขัดขวางไม่ให้อุปกรณ์เข้าสู่โหมดพักเครื่องอย่างสมบูรณ์แบบฟังดูซับซ้อนใช่ไหม ลองนึกภาพว่าแอปบางตัวชอบแอบปลุกเครื่องขึ้นมาทำงานทั้งๆที่หน้าจอดับอยู่ นั่นแหละคือตัวการ แอปเหล่านี้มักจะใช้พลังงานแบตเตอรี่โดยไม่จำเป็นทำให้แบตหมดเร็วจี๋ แม้ว่าแอปควรจะทำงานเบื้องหลังให้เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ตาม หลังจากที่ Google ได้ร่วมมือกับ Samsung มานานหลายเดือนพวกเขาได้ปรับปรุงระบบ EPWL ให้มีความแม่นยำและสะท้อนการใช้งานจริงของผู้ใช้มากยิ่งขึ้น โดยได้กำหนดเกณฑ์ที่เข้มงวดขึ้นกว่าเดิมนั่นคือหากแอปพลิเคชันใดทำให้เครื่องตื่นรวมกันเกิน 2 ชั่วโมงภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอย่างน้อย 5% ของเซสชันผู้ใช้งานตลอดระยะเวลา 28 วัน แอปพลิเคชันนั้นจะถูกจัดว่าเป็นแอป กินแบต ทันที แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับแอปที่ถูกตราหน้าว่ากินแบต นักพัฒนาแอปจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแดชบอร์ด Android Vitals เพื่อให้พวกเขาสามารถตรวจสอบและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้แต่ผลกระทบที่แท้จริงจะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 มีนาคม 2026 โดย Google จะเริ่มลดการมองเห็นแอปพลิเคชันที่ละเมิดนโยบายเช่นไม่แสดงแอปเหล่านั้นในหน้าคำแนะนำ Recommendations และอาจเพิ่มคำเตือนให้กับผู้ใช้งานว่าแอปพลิเคชันนี้ใช้พลังงานสูงผิดปกติเนื่องจากมีกิจกรรมเบื้องหลังที่มากเกินไป EPWL จะถูกรวมเข้าไปในชุดเกณฑ์คุณภาพหลัก Core Quality Metrics ที่นักพัฒนาจะต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นอัตราการเกิดแอปค้าง ANR Application Not Responding อัตราการเกิดแอปเด้ง Crashes และการใช้พลังงานเกินเหตุโดยรวม Google เข้าใจดีว่านักพัฒนาบางทีมอาจประสบปัญหาในการตรวจจับจุดที่ทำให้เกิดปัญหา ดังนั้นพวกเขาจึงได้ออกแบบระบบนี้ให้สามารถชี้จุดผิดพลาดได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งให้เวลาแก่นักพัฒนาในการปรับปรุงแอปพลิเคชันของตนก่อนที่นโยบายนี้จะมีผลบังคับใช้อย่างจริงจัง นโยบายนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Google ในการแก้ไขปัญหาแบตเตอรี่อย่างจริงจังทั้งในระดับระบบปฏิบัติการ Android และในระดับผลิตภัณฑ์อย่างโทรศัพท์ Pixel ที่เพิ่งเผชิญกับข่าวปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมสภาพและเครื่องร้อนเกินเหตุแต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความเห็นต่างเกิดขึ้น บางคนอาจมองว่า Google เข้มงวดเกินไปหรือไม่ อย่างไรก็ตามนโยบายนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่านักพัฒนาทุกฝ่ายต้องให้ความสำคัญกับการจัดการพลังงานของแอปพลิเคชันของตนมากยิ่งขึ้น เพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้นให้กับผู้ใช้งานในอนาคต อันใกล้นี้ คำถามชวนคิด คุณคิดว่านโยบายนี้จะช่วยแก้ปัญหาแบตเตอรี่หมดเร็วได้จริงหรือไม่ หรือคุณคิดว่า Google ควรมีมาตรการอื่นเพิ่มเติม ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง